Yaris Sport Premium ปี 2021 รถใหม่ไมล์น้อยและราคา 475,000 บาท สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไข่น้ำก็อยู่ที่เดิมค่ะ Master Certified Used ค่ะ รถมือ 2 คุณภาพที่คุณวางใจสำหรับ Yaris Sport Premium คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามีเครดิตนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แถมนะคะเรายังมีคูปองแพ็กเกจเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีก 1 ครั้งนะคะ นั่นก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามา service ได้ที่ศูนย์ MMS Boss ของเราที่โชว์รูมเลย Yaris ปี 2020 คันนี้นะคะ เป็น Eco Car Hatchback ของ Toyota ค่ะ ที่มาพร้อมกับทรงสปอร์ตและสี two-tone ในรุ่น Sport Premium นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะคันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับไฟตัดหมอกและไฟหน้า LED นะคะ ให้ล้ออัลลอยมาขนาด 15 นิ้วเป็นลาย two-tone ค่ะ รวมถึงนะคะยังมีระบบ Smart Entry ด้วยนะคะ ไปดูในด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็จะให้เป็นไฟ LED เช่นกันค่ะ พร้อมชุดแต่งนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยไมล์น้อยมากๆนะคะ เพราะว่าไมล์แค่ 36,000 เท่านั้นเองนะคะ ได้ออปชันครบค่ะ Push Start พวงมาลัย Power ไฟฟ้าเกียร์ออโต้ CVT นะคะ รวมถึงหน้าจอนะคะเป็นทัชสกรีน 7.2 นิ้วค่ะ รองรับนะคะระบบ Apple CarPlay นะคะ รวมถึงกล้องถอยหลังก็มีให้เรียบร้อยเซ็นเซอร์ครบมากๆค่ะ ตัวนี้ภายในนะคะก็จะเป็นสีดำเบาะหนังค่ะ ดูสปอร์ตมากๆนะคะสำหรับลูกค้าเนี่ยที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ ก็จะสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้เลย รวมถึงนะคะผ่อนแค่ 8,100 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะชมรถคันนี้นะคะ Yaris Sport Premium ปี 2021 ไมล์เพียง 36,000 คันนี้นะคะ ก็สามารถโทรหาไข่น้ำได้ที่เบอร์ 0628753660 และเบอร์ 0952688571 นะคะ หรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมในเพจของไข่น้ำก็ได้นะคะ เพจของไข่น้ำก็จะเป็นไข่น้ำยูสคาร์รถมือ 2 คุณภาพโชว์รูมภูเก็ตนะคะ ในคลิปหน้านะคะจะเป็นรถคันไหนไข่น้ำฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ